ติดอ่างบาร์เทนเดอร์
สอง
สวัสดีครับ วันนี้พบกับติดอ่างบาร์เทนเดอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูต้อนรับนี่ เสรีกัญชา
เอ้ย
มันก็สักพักแล้วแหละ แต่ว่าผมเพิ่งมาคิดสูตรได้ ก็คือวันนี้ผมจะทำค็อกเทลกัญชานะครับผม เริ่มจากนี่ครับ นี่ น้ำพัน โซดา ใส่น้ำพันลงไปเลย ครึ่งแก้ว น้ำ
ดอยคำเบอร์รี่รวม
บลูเบอร์รี่รวม
พออะไรที่เป็นเหนือเหนือเนี่ยพี่ปูจะเข้ามาเลยนะ
อุ้ย
แบบเป็นชาวเหนือ
ผู้กำเมือง
อุ้ยเสียงอะ
ดอยคำอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เสร็จแล้วครับ นี่ ใส่นี่ น้ำใบกัญชาครับผม อันนี้มันจะออกเปรี้ยวๆนะ เพราะเขาผสมน้ำมะนาวลงไปด้วย 2 ช็อต เสร็จแล้วครับ นี่
น้ำเกาหลี
ใช่ครับ น้ำเกาหลี เดี๋ยวผมจะให้พี่ปูเช็คนะพี่ เพราะว่าคลิปที่แล้วพี่ปูเช็คหก
ไอ้เหี้ยมีเทคเดี๋ยวระเบิดอีกไอ้สัส
คราวที่แล้วกูหลุดเลยอ่ะ เช็คโบ๊ะ
<laughs>
โบ๊ะใหญ่ละ
รอบนี้ไม่ระเบิดผมนี่เอาโซดาเทไปก่อนแล้ว
โบ๊ะใหญ่แล้วไม่ใ
หมดเลยเสื้อขาวด้วย
ช่โบ๊ะเล็กด้วย แล้วเกงบอมด้วยวันนั้นอ่ะโอ้ชุ่มเลย วาวชัวร์กูดีกว่า
แน่นไหม
กูดูมาแล้ว
นี่ดูข้างล่าง
ในรายการอะไรซุป ละครซุปตาซุปตาเนี่ยแหละที่พี่ป้องเล่นกับ
เขาเป็นบาร์เทนเดอร์เหรอพี่
เขย่าอย่างนี้เลยข้างล่างเนี่ยเขาไม่ได้เป็นบาร์เทนเดอร์เห็นอยู่ไฮไลท์อ่ะ
นี่ดู
นี่
มึงดูแขนดีกว่ามึงดู
ไม่ระเบิดละ
ช่วงหัวไหล่
<laughs>
สรุปมาระเบิดที่
มาลูกตรงนี้แหละ
โบ๊ะ
ใส่ไปเลย น้ำเปลี่ยนสีละ นี่ครับทีเด็ด อุ๊ย ทีเด็ดของเรา
เนี่ยแหละหก
หมดแล้ว
เนี่ยแหละ
ทีเด็ดของเรา
รายการนี้ต้องมีอะไรหก ป๊อปแปะเหรอ
ใช่ครับ อุ้ย
โอ้ยระเบิด
โด
สักครู่
หน้าไม่แหกเลยเหรอก้มไปดูดหลอดนะหน้าแหก
เออโบ๊ะ
<laughs>
ไอ้สัส
นี่ อ่ะ มาครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาลองชิมว่าเมนูนี้
สีเหมือนช็อกโกแลตเลย
เราต้องปักหลอดผ่านไอ้นี่ปอแปะ
นี่ไงมีบอกการปักหลอด
แล้วก็แตกในปาก
นี่ไงไปแปะอยู่ในปาก <laughs> กลัวคนดูไม่ได้ยิน
เหี้ย ดีไม่อมไวเลสเข้าไปด้วยล่ะ
กลั วคนดูไม่ได้ยิน
และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องติดอ่าง Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า ไป
ติดอ่างบาร์เทนเดอร์